ตอนที่ฉันแต่งงานกับพีรัต ฉันคิดว่าฉันได้พบทั้งความรักและครอบครัวที่อบอุ่น แต่ฉันคิดผิด สิ่งที่ฉันเจอไม่ใช่ความรัก มันคือการครอบครอง แม่ของพีรัตดูเด็กเกินวัย ผิวเธอเรียบเนียน ดวงตาคม และทุกครั้งที่เธอมองลูกชาย ฉันรู้สึกแปลกประหลาด ในวันแรกที่ฉันย้ายเข้าไปอยู่ เธอบอกว่า ห้องน้ำนี้คือที่โปรดของพีรัตอย่าเปลี่ยนกลิ่นสบู่เด็ดขาด วันต่อมา เธอหยิบชุดนอนมาให้ฉัน แล้วพูดว่า พีรัตชอบสีนี้นะ เขาจะละสายตาจากเธอไม่ได้เลย ฉันรู้สึกไม่สบายใจ แต่พีรัตกลับพูดว่า แม่น่ะ เป็นแบบนี้แหละ อย่าคิดมาก ทุกเช้า เธอจะลูบผมของพีรัตเบาๆก่อนเขาไปทำงาน ราวกับเป็นคำอำลาของคนรัก ไม่ใช่ของแม่ ฉันเริ่มหลีกเลี่ยงการอยู่ลำพังกับเธอ เพราะทุกครั้งที่อยู่ด้วย ฉันรู้สึกเหมือนถูกจ้องจับผิดและเปรียบเทียบ รู้ไหม พีรัตไม่ชอบกินเผ็ด ระบบย่อยของเขาไม่ดี เธอบอกในระหว่างมื้อเย็นที่ฉันทำ คืนนั้นฉันฝันว่าเธอนั่งอยู่บนเตียงของเรา กระซิบว่า เธอไม่คู่ควรกับเขาเลย ตอนที่ฉันตื่น กลิ่นน้ำหอมของเธอยังติดอยู่บนปลอกหมอน ฉันเริ่มเก็บของสำคัญไว้ในกระเป๋า เพราะไม่รู้ว่าจะทนได้อีกนานแค่ไหน ฉันเล่าทุกอย่างให้เพื่อนสนิทฟัง เธอยิงเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดว่า เคยอ่านเรื่องแม่ที่หลงรักลูกชายไหม ฉันหัวเราะกลบเกลื่อน แต่มันเป็นเสียงหัวเราะที่แห้งแล้ง วันหนึ่ง ฉันแอบเข้าไปในห้องของเธอ ข้างเตียงมีรูปถ่ายวัยเด็กของพีรัตแต่มีอยู่รูปหนึ่งที่สะดุดตา เป็นภาพของพีรัตในวัยผู้ใหญ่กำลังกอดผู้หญิงจากด้านหลัง ผู้หญิงคนนั้นหน้าคล้ายฉัน แต่ไม่ใช่ฉัน ฉันเอารูปนั้นไปถามพีรัตในคืนนั้น แต่เขากลับโกรธขึ้นมาทันที อย่ามายุ่งของแม่ เขาตะโกน ตั้งแต่นั้นมา ฉันเริ่มได้กลิ่นน้ำหอมของเธอในห้องนอนของเรา ทั้งที่เธอบอกว่าไม่เคยขึ้นมาข้างบนเลย ฉันเริ่มเก็บหลักฐาน ภาพถ่าย กลิ่น ปฏิกิริยา ทุกอย่างที่บอกว่าบ้านหลังนี้มีอะไรผิดปกติ วันหนึ่ง ฉันกลับบ้านเร็วแล้วได้ยินเสียงหัวเราะในครัว ฉันแอบดู เห็นเธอกำลังป้อนขนมให้พีรัตอ้าปากสิ เหมือนตอนเด็กๆ ฉันกลั้นน้ำตาไว้ ฉันไม่รู้แล้วว่านี่คือครอบครัว หรือกับดัก คืนนั้น ฉันยื่นรูปให้พีรัตดูอีกครั้ง เขาเงียบ แล้วพูดว่า ไม่รู้แม่ไปเอารูปนี้มาจากไหน แต่สายตาเขา มันสั่นไหว เหมือนกลัวอะไรบางอย่าง ฉันเริ่มฝันซ้ำๆว่าฉันคือผู้หญิงในรูป แต่รู้สึกว่าแม่ของเขาอยู่ในร่างฉัน เช้าวันหนึ่ง เธอนำน้ำสมุนไพรมายื่นให้ ดื่มสิ จะได้มีแรงดูแลพีรัตฉันแกล้งดื่ม เพราะฉันไม่ไว้ใจสิ่งที่อยู่ในแก้วนั้น พีรัตดูเครียดมากขึ้น และมักพูดว่า แม่แค่อยากให้เรามีความสุขด้วยกัน บ่อยเกินไป ฉันขอแยกห้องนอน พีรัตเงียบ แต่ก็ไม่ขัดขืน แม่เขาถามว่า ไม่อยากมีลูกหรอ หรือกลัวว่าลูกจะไม่ใช่ของเธอ ฉันตัวสั่น แต่ก็ยิ้มจางๆ แล้วเดินหนี ฉันรู้แล้วว่าเธอไม่ใช่แค่แม่ที่ห่วงลูก เธอรักเขาในแบบที่บิดเบี้ยว ฉันเริ่มจดทุกอย่างไว้ในสมุด เผื่อวันหนึ่งต้องใช้เป็นหลักฐาน คืนหนึ่ง ฉันได้ยินเสียงโทรศัพท์ของเธอดังในห้องนั่งเล่น หน้าจอขึ้นชื่อว่า เจอกันคืนนี้นะ ที่รัก หัวใจฉันเต้นแรง ฉันเปิดข้อความ พวกเขาคุยกันเหมือนคนรัก และชื่อที่ใช้คือ พีรัตฉันแทบล้มทั้งยืน เรื่องบ้าอะไรนี่ ฉันไปถามพีรัตเขานิ่งไป แล้วพูดว่า แม่แค่ล้อเล่น แม่ชอบหยอก แต่ฉันไม่หัวเราะ ฉันกลัวจับใจ ฉันเริ่มวางแผนหนี แต่ยังไม่เปิดเผย ต้องรู้ความจริงให้แน่ชัดก่อน วันหนึ่ง ฉันเจอกุญแจที่เธอซ่อนไว้ กุญแจห้องใต้ดิน ข้างในมีรูปพีรัตวัยเด็กติดผนังเต็มหมด และมีเทปเก่าบันทึกเสียงของเธอว่า แม่รักพีรัตที่สุด เขาเป็นของแม่ เสียงฉันสั่น น้ำตาไหล ฉันวิ่งขึ้นมาข้างบน เจอเธอรออยู่ เธอยิ้มแล้วพูด เห็นแล้วใช่ไหม เธอไม่เคยมีตัวตนในบ้านหลังนี้เลย คืนนั้นฉันเก็บของทุกอย่าง เตรียมหนีไปให้ไกล แต่โทรศัพท์ของฉันหายไป พีรัตเดินเข้ามาในห้อง ใบหน้าเรียบเฉย เขาพูดเบาๆว่า แม่ไม่อยากให้เธอไป ฉันถามเสียงสั่น แล้วเธอล่ะ อยากให้ฉันอยู่ไหม เขาไม่ตอบ แล้วแม่เขาก็เดินเข้ามากอดเขา แน่นว่า แม่จะไม่ยอมให้ใครเอาพีรัตไปอีกแล้ว ไม่มีวัน ฉันมองเขาผู้ชายที่ฉันเคยรัก แล้วหมุนตัวเดินออกจากบ้านที่ฉันไม่เคยมีตัวตน เพราะบางครั้ง ความรักที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่มาจากศัตรู แต่มาจากครอบครัวเอง